สวัสดีครับวันนี้เรามาดูการใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ การทำของชาวสวนเซิงนะครับ ทุเรียนยังเล็กอยู่ ทุเรียนซื้อมาต้นเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
สิบบาทนะครับ นี่เป็นทุเรียน
เจ็ดเม็ด
ทุเรียนเม็ดนะครับ รอโตค่อยเอาทุเรียนพันธุ์มาใส่นะครับ เสียบเอา โดยชาวสวนเซิง
ต้น ต้นจะได้แข็งแรง
นี่ครับ การใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางการศึกษาการเกษตรนะครับ ใส่เข้าไป พรวนดินนิดนึง แล้วถ้าถึงหน้าแล้งจะทำยังไงนี่ครับ
ต่อน้ำสปริงเกอร์แล้วครับทำปกติ
ต้องเดินน้ำตีสปริงเกอร์ใช่ไหมครับ
ครับ ปีนี้เพิ่งทำปีแรก
ปีแรกของ ชาวสวนเซิงนะครับ เรามาเกาะติดชีวิต ของเขากัน
ฝนตกไม่ได้ลงมาสักที เรียบร้อย
แล้วอย่างนี้กี่ปีถึงจะได้ผลได้ผลผลิตได้ลูกเนี่ยครับ
ประมาณ หกปี
หกปีนะครับอ๋อหกปีก็จะต้นใหญ่อย่างนั้น
ครับ
นะครับแต่นี่มันต้นทุเรียนยังโทรมอยู่นะครับ หกปี ก็นานเหมือนกันนะครับ ถ้าปลูกมานี่หกปีได้เก็บไปหกเจ็ดครั้งแล้วนะครับ <laughs> แต่จะเหนื่อยหน่อยนะครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไป ติดตามได้นะครับ ผมจะทำคลิปลงเรื่อยๆ ติดตามการเกษตรได้ เพื่อเป็นการศึกษาแนวทางครับ ชีวิตเกษตรมันดี กว่าชีวิตอย่างอื่นนะครับ เราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้งานของเราเอง วันไหนขี้เกียจก็นอนกอดเมียอย่างเดียวครับ <laughs> การทำงานของคุณนี่อาทิตย์หนึ่งทำกี่ครั้งครับ
โอ้น่าจะสามครั้งครับ
สามครั้งนะครับอาทิตย์หนึ่งขึ้นสวนสามครั้ง ก็ดีนะครับ อยู่สบายใช่ไหมครับ
โอ้สุดยอด
อืม
ความสบาย
ก่อนนี่เคยทำงานอะไรมามั่งครับ
โอ้ ทำทุกอย่าง รับจ้างสารพัด
อืมครับ แล้วดีไหมครับ คุณคิดว่าดีไหมครับ
มันก็ดีอีกอย่างเสียอีกอย่าง
ครับ อืมอืม
สู้ใช้ชีวิตแบบนี้ดีกว่า
และ อืม
เป็นเจ้านายตัวเอง
คุณคิดว่าการมาทำสวนนี้ดีมากไหมครับ
โอ้ หากันลิบลับเลยครับ
ครับผม โอ้ครับ ใช่ครับ
ปีนี้ได้ ห้าตัน ปีหน้าต้องได้หกตัน
อืม ครับผม โอ้ สบายกว่าชีวิตในเมืองใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
ปีละสี่ห้าแสนก็อยู่ได้แล้วครับ
ครับผม
ทุเรียนมีไม่กี่ต้น
อย่างทุเรียนต้นหนึ่งนี่ คุณจะ ทำผลผลิตได้ต้นละกี่ลูกครับ
ถ้าต้นใหญ่ก็ร้อยลูก
ต้นใหญ่ร้อยลูก โอ้ ร้อยลูกนี่ ถ้าเป็นเงินคิดเป็นเงิน ต้นหนึ่งร้อยร้อยลูก เอาคิดแค่ต้นเดียวครับ ว่าจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ครับสมมุติ
คูณเอาคูณหกสิบแล้วกัน
อ่าครับ คูณหกสิบ
หกพัน
อืมอืม หกสิบร้อยลูก แต่ต้องคิดเป็นกิโลนะครับ แต่มันคำนวณไม่ได้ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ การทำสวนอย่างนี้
โอ้หาที่ไหนได้ไม่มีแล้ว
นี่ครับชีวิตคนในเขาอยู่ในเมืองมาก่อนนะครับทำงานอยู่ ในเมืองนะครับ พอดีได้เมียทำสวนก็เลยกลับมาทำสวนกัน ชีวิต เปลี่ยนจาก คนในเมืองกลายเป็นคนในป่านะครับ ยุงเยอะ
แต่ก่อนตรงนี้ปลูกยาง
อืมแถวนี้ปลูกยางใช่ไหมครับ
ใช่โค่นยาง ปลูกทุเรียนแทน
อ๋อ นี่นี่ครับต้นยาง นี่คือต้นยางครับ ข้างๆนี้ก็เป็น ป่ายางกันแต่เขาตัดทิ้งครับ
ไม่ค่อยมีราคา
ยาง ราคาก็ ไม่ตายตัวนะครับ โลละ สิบกว่าบาทมั่งยี่สิบบาทมั่ง แล้วก็กรีดไม่ค่อยได้ครับ ช่วงนี้ฝนตก กรีดเสร็จน้ำเข้าก็ไม่ได้น้ำยางนะครับ ดูต้นยางก่อน อ๋อ นี่ไม่กรีดนานนะครับ เพราะฝนตกทุกวัน บรรยากาศดีมากเลยครับ หลังจากฝนตก
แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่
เดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมดูบรรยากาศสักพักครับ แล้วก็จะจบคลิปแค่นี้ครับ เดี๋ยวต้องไปทำภารกิจส่วนตัว เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะมีลงคลิปใหม่ลงเรื่อยๆครับ คลิปไม่มีสิ้นสุดครับ อยากดูอะไร คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ จะรีวิวให้เห็นครับ งั้นไว้แค่นี้ก่อนนะครับ